เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้วันเสาร์นะครับวันนี้แล้วเรามีกิจกรรมใหม่เข้ามาในเกม Garena Free Fire มีทั้งสายฟรีของฟรีของเติมมีครบหมดเลยครับผมนะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูนะผมว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างก็หนึ่งอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe และกดไลค์ด้วยวันนี้มีแขกรับเชิญให้พี่หมวยมาสุ่มของเหมือนเดิม อ่ะมาดูกันก่อนครับอ่ะก็คือกิจกรรมแรกผม login รับตัวละครฟรีนะผมซึ่งน้องๆสามารถเลือกได้ว่ารับตัวไหนนะผมที่เขามีให้เรารับนะแต่ผมแนะนำนะครับผมนะว่าให้รับตัวละครลิงถ้าเกิดใครไม่มีเพราะว่า patch หน้าเนี่ยลิงจะโกงมากๆผมทุกคนครับอยากรู้ใช่ไหมว่าโกงยังไงรอติดตามได้เลยครับแล้วก็เพิ่มอาวุธใหม่ผมในโหมด 4v4 นั่นเองนะครับผมนี่เพลิดเพลินไปกับร้านขายแบบว่าแบบหลายหลายอย่างให้น้องๆได้เลือกอันนี้ทุกคนน่าจะได้ดูพี่อาร์ตอธิบายไปแล้วตอนที่ว่าการแข่งขัน 1v1 นั่นเองนะครับผมนะที่ผ่านมานะและก็นี่เลยปาโป่งสงกรานต์แจกเพชรคูณ3นะผมนี่คือกิจกรรมที่ว่าเราจะมาเล่นกันนี้ให้ทุกคนดูนะครับผมทุกคนเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวผมไปรีวิวให้แล้วก็มีกิจกรรมนี่ login รับไอเทมฟรีผมลงทะเบียนล่วงหน้าผมนะนี่เป็นกิจกรรม KO Night นั่นเองนะครับผมทุกคนโอเควันนะก่อนจะไปรีวิวกิจกรรมใหม่อันนี้พี่ก้าอยู่ที่ดีพี่หมวยนะครับผมเพราะว่าดีพี่หมวยไม่มีเพชรเลยผมเลยจะมาเติมให้พี่หมวยนะครับผมนะกับกิจกรรมใหม่นั่นเองนะครับ พอโอ้สงกรานต์ Free Fire ผมว่านะอ่ะพี่ก้าอธิบายกติกาก่อนเรียกว่าวิธีการเล่นของกิจกรรมนี้กันก่อนนะครับผมอันดับแรกทางด้านซ้ายผมมันเป็นตู้ที่ว่าเราต้องเติมขั้นต่ำเนี่ยเพื่อรับโบนัสส่วนตู้สีเขียวตรงกลางนะผมก็คือเปอร์เซ็นต์ที่ว่าเราจะได้รับโบนัสนั่นเองนะผมซึ่งสองฝั่งนี้จะแยกกันนะครับผมเราสามารถเนี่ยเขาเรียกว่าสามารถเลือกได้แต่ละฝั่งสามารถเปลี่ยนได้แต่ละฝั่ง อาจจะฟังแล้วงงส่วนด้านขวานะผมมันจะมี1 2 3อยู่ก็คือเราสามารถรับเพชรได้หมดเนี่ยเติมเพชรได้3ครั้งนะครับผม และต่อ1ครั้งเนี่ยสูงสุดที่ 5,000 เพชรนั่นเองนะครับผมทุกคนวิธีการเล่นไม่ต้องบอกว่าพี่ก้าอธิบายทุกคนเข้าใจอยู่แล้วครับอันดับแรกกดปาลูกโป่งก่อนเลยครับปาลูกโป่งเนี่ยเพื่อรับในส่วนของโบนัสนั่นเองอ่ะตู้ซ้ายผมเราต้องเติม499เพชรเพื่อรับโบนัสขั้นต่ำและทางด้านขวานะผมก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์โอ้โหของพี่หมวยมันเขียนว่า 80% เติมขั้นต่ำนะครับผมคือเติมขั้นต่ำนี่ไม่ใช่ว่าต้องเติมแค่499นะคุณสามารถเติมมากกว่านั้นก็ได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่ก้าลองเติม 1,000 บาทให้ของพี่หมวยให้ดูนะครับผมทุกคนฮะ 1,000 บาทก็ได้ประมาณ 3,000 กว่าเพชรแป๊บหนึ่งนะ โอเคพี่ก้าเติมเงินของพี่หมวยแป๊บนึงนะครับผมทุกคนนี่กำลังเติมให้ทุกคนดูอยู่นะครับผมสดๆกันเลยสดๆกันเลยกิจกรรมนี้ให้น้องๆเข้าใจ ปั๊บอ่ะพี่ก้าเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วผมให้เรา refresh หนึ่งรอบนะครับผมเพื่อเข้าหน้ากิจกรรมใหม่นะครับอ่ะ อ่ะทุกคนสังเกตนะผมตรงด้านขวานะผมมันเขียนว่าเราเติมเพชรไปแล้ว 3,361 เพชรนะครับและเราจะได้รับโบนัสก็คือ 80% ก็คือ 2,688 เพชรนั่นเองนะครับผมทุกคนรวมแล้วเพชรทั้งหมดที่จะได้รับก็คือ 6,049 เพชรแล้วก็มุมขวาเขาจะเขียนเอาไว้แล้วนะว่ารับโบนัสสูงสุดต่อครั้งก็คือ 5,000 เพชรนั่นเองนะครับกล้ากดรับมาก่อนเลย 80% นะผมทุกคนเมื่อเรารับเสร็จปุ๊บมันจะมีติ๊กถูกที่เลข1ก็คือสิทธิ์แรกเราใช้ไปแล้วครับถ้าเราจะเล่นอีกเรากดปาลูกโป่งอีกครับเหมือนเดิมปั๊บมันก็จะมาตรงที่ว่าเติมเงินขั้นต่ำให้เราครับนี่579เพชรปั๊บทีนี้จะเป็นในส่วนของโบนัสเหมือนเดิมครับผมโอ้โบนัส 100% ไอ้เชี่ย ไอ้ตายเถอะ โอ้โหแล้วเมื่อกี้เติมไป80โอ้มัน โอ้เสียไปเปล่าเลยผมทุกคน โอ้เอาอีกก็ได้วะไอดีแฟนวะเปย์แฟนหน่อยละกันโอ้โห เอาอีกกาเอาอีก พี่หมดอีกผมทุกคนนะมาคุณได้รับบิลใหม่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว500 บาทหมดวันนี้หมดตังค์เติมแป๊บหนึ่งผมทุกคนครับมาอีกครับผมอีก500ครับโอ้โหนี่ถ้าเกิด ถ้าเป็นไอดีตัวเองแบบนี้นะ พอเหอะจริงๆเพลงนี้ขึ้นทีไรเต้นทุกทีฮะนี่เห็นไหมเพชรที่ผมจะรับทั้งหมดก็กดรับมาได้เลยนะครับผมฟึบ ปั๊บจะเป็นอารมณ์นี้เพชรเราก็จะขึ้นมานะผมเป็นโบนัสนั่นเองนะครับผมทุกคนโอเคน้องๆอาจจะเห็นเฮ้ยทำไมเพชรมันไม่เพิ่มขึ้นอีกอะเดี๋ยวรอไปหน้าล็อบบี้ใจเย็นครับโอเคกดปาโป่งกันครับผม ฟึบดูนี่รอบนี้ครั้งที่3ของเรา เติมขั้นต่ำ569เพชรโบนัสเท่าไหร่เนี่ย 80% ผมทุกคนครับดูกดดิขอกดดูหน่อยนี่ไหมเราสามารถเปลี่ยนได้จากตู้นะครับผมถ้าเกิดน้องๆไม่พอใจในตู้นี้เนี่ยเห็นปะกดเลยปุ๊บจะเปลี่ยนโบนัสเรากดเปลี่ยนโบนัสได้ครับ โบนัสนี้น้อยเกินไป60น้อยกว่าเดิมอีกกดเปลี่ยนอีกครับผมเพื่อหาโบนัส100ก็ได้นะครับผมแสดงว่าโบนัส100มีออกแน่นอนนะครับผม70ก็มีครับให้ทุกคนได้ดูนิดนึงนะครับ ฟึบ80ครับแหมไอดีพี่หมวยมันดวงดีจังวะ นี่ถ้าไปทำไอดีตัวเองจะได้ปะเนี่ยถามจริงเหรอ70ครับ ปั๊บ40โอ้โหน้อยเลยลูกนี้น้อยเลยน้อยเลยรอบนี้น้อยเลยครับผมดีนะไม่ได้มา 10% นะยุ่งเลยเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ย 100% เป็นไงล่ะถือว่าถ้าเกิดน้องๆว่าเฮ้ยพี่ผมเพชรผมไม่พอที่จะเติมขั้นต่ำ569เพชรคุณมาเปลี่ยนตู้เติมเพชรขั้นต่ำครับกดเปลี่ยนได้เลยครับทีนี้มันก็จะเปลี่ยนให้เราครับผมว่าแบบเฮ้ยเรามีเงินขั้นต่ำเท่าไหร่นี่เห็นปะ369เพชรน้องๆก็เติมแค่369เพชรแล้วก็ได้รับโบนัสนั่นเลยนะครับผมทุกคนอ่ะน้องๆน่าจะเข้าใจกิจกรรมกันไปแล้วผมว่าไม่ได้เล่นยากเลยนะผมง่ายๆนะครับนี่จากนั้นให้เราออกเกมเข้ามาหนึ่งรอบผมมันก็จะมีจดหมายส่งเข้ามาครับผมอย่างที่น้องๆเห็นครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าจดหมายเพชรดีกว่านะครับผมนะก็คือจะส่งเพชรมาให้เราเลยนะครับผมน้องสามารถกดรับทั้งหมดได้เลยนี่ผมอารมณ์จะเป็นประมาณนี้ครับก็แล้วแต่นะแต่สูงสุดอยู่ที่ 15,000 เพชรเพราะว่า3สิทธิ์สิทธิ์ละ 3,000 สิทธิ์ละ 5,000 นั่นเองนะครับโอเคทุกคนน่าจะเก็ตกันไปแล้วนะครับผมไอดีพี่หมวยมีเพชรเกือบ 10,000 เฮ้ย ให้ตายเถอะเลยเกินไอดีแฟนผม เอาละครับคลิปนี้เราไม่ต้องเล่นเรามาอธิบายกิจกรรมวิธีการเล่นอย่างเดียวพี่หมวยครับมีเพชร 10,000 มานี่หน่อยมีเพชร 10,000 มานี่หน่อย <laughs> เรียกมาหน่อย พี่หมวย ตอนนี้พี่หมวยมีอยู่10,000เพชรแล้วนะในดีเนี่ย ตังค์พี่ล้วนๆไม่ต้องตกใจกิจกรรมเมื่อกี้กิจกรรมเขามีกิจกรรมไอ้แถมโบนัสไงได้ 100% กับ 80% พี่หมวยอยากได้ skin ปืนไหนบ้างไหมอ่ะถามคำเดียวอยากได้ไหนบ้างไหมชอบเล่นปืนอะไรดีกว่าอ่ะปกติที่เล่นเนี่ย
อยากได้ AK อ่ะ
AK อีกแล้วเหรอลูกนี่เอา AK ทุกคลิปเลยนะเราเนี่ย
เดี๋ยว
อ๋อเล่นอยู่ปืนเดียวปืน AK ผมทุกคนครับระวังโดนพี่หมวยยิงกับ AK นะ
โอ้
โอ้แต่ AK พี่หมวยมีไปแล้วนี่
มันไม่ได้ถาวรไม่ใช่เหรอ
ไม่ AK อันอื่นสิไอ AK มังกรก็ได้ไปแล้วไง
เฮ้ยอันนั้นน่ารักอ่ะ
อันไหน นี่
อืม
MC อันเนี้ยนะมันไม่ค่อยดี
มันน่ารักอ่ะ
มันน่ารักเอาโอเคเกือบไปแล้วนะเกือบไปแล้วเกือบซื้อนะเมื่อกี้เนี่ยอยากได้อื่นอีกเปล่า
ไม่เอาไม่เอา ร้านไหนเนี่ย
อันไหนดีอ่ะหมวยชอบเล่นปืนชาร์จอะไรโอเคถือว่าดี ชอบสีชมพูคือ skin ปืนแล้วก็สีชมพูอย่างนี้เหรอ เอ้ยอันนี้เอาปะ
เอา
AN94 สีชมพูพอใจยัง
เอา
อ่ะพี่จะให้หมวยสุ่มเลย เอาแบบสัก30กล่องดูดิพี่หมวยจะได้หรือเปล่าผมทุกคนครับ30กล่อง30กล่อง ไหนๆก็ไหนๆแล้วคลิปนี้เนี่ยให้พี่หมวยเปย์ดีตัวเองอ่ะให้พี่หมวยเปิดเลยเอาเลยเอา เปิดทีละกี่กล่องแล้วแต่เลย ฮู้อะไรอะครับดวงคุณอะเฮ้ยอย่าเกลือดิ ผมว่าคุณขอพรสักหน่อยไหม13กล่องแล้วเนี่ยไหว้พระสักทีแบบอาจารย์กล้าลูกพี่กล้าต้องมนลูกพี่กล้าได้ชัวร์เฮ้ยเร็วๆต้องมนลูกพี่กล้าหน่อยได้ชัวร์
เออ
เอ้ยต้องมนลูกพี่กล้าเร็ว
เพียง
เพียงคืออะไรเพียงคืออะไร
ไปไป
เอาไล่เลยผมก็ต้องไปแหละ
ไปอะไรอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะบอกแล้วลูกพี่ก้ามันถึงจะออกอ่ะลองลูกพี่ก้าดูทีก่อน
ต้องพูดว่าอะไร
สาธุลูกพี่ก้า
โอ้โห
เอ้ยเร็วๆนะสาธุลูกพี่ก้า
สาธุ
พนมมือด้วยสาธุลูกพี่ก้าออกชัวร์ถ้าไม่ออกเพี้ยตบเลยอ่ะถ้าไม่ออกเพี้ยตบเลยอ่ะ
ตามอ่ะ
ถ้าไม่ออกให้ตีปั้งเลยสาธุลูกพี่ก้า เอาแบบตีไม่ต้องเกรงใจเลยอ่ะ
สาธุ
แต่ทำก่อนถ้าออกพี่ตีหมวยนะ
เออ
โอเค6กล่องอ่ะสาธุลูกพี่ก้าพูด
สาธุลูกพี่กา
บอกได้คำเดียวเตรียมก่อนเลยเตรียมก่อนเลยออกอยู่แล้ว
ไม่
คุณมันคนเกลือคุณมันคนเกลือเอาไปซื้อไอ้เกลือหยอกหยอกนี่พี่มีเพชรเหลือไอ้หมวย 7,000 กว่าหมวยสามารถเอาไปซื้อของตกแต่งตัวเองได้เลยนะโอเคไหมอยากซื้ออะไรคือไปซื้อได้เลย
โอเคค่ะ
โอเคปั๊บเดียวปุ๊บเปย์ผู้ชายในเกมหมด เอาเข้าไปเอาเข้าไปผมทุกคนครับ อ่ะก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมเพราะว่ามันมีหน้ากิจกรรมให้น้องๆเข้ามาเล่นกันนะครับผมนี่17 เมษายนมันสานะผมเข้ามาได้เลยนะผมหน้านี้นะครับนี่ เราสามารถ login รับตัวละครที่ผมบอกนะผมนี่รับตัวคงโทเค็นมาจากการเล่นของเรานะครับผมทุกคนเอามาแลกของกันได้คลิปนี้น่าจะเป็นการรีวิวกิจกรรมให้น้องๆล้วนๆนะครับผมทุกคนครับนี่ก็เป็นเดี่ยงพี่หมวยนะซึ่งไม่ใช่เดี่ยงพี่ก้านะครับโอเคไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวเอาไอดีพี่หมวยไปลง rank โชว์หน่อยดีกว่านะครับผมทุกคนว่ามันจะโหดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ เอาละครับผมนะเรามาอยู่ในไอดีของพี่หมวยครับพี่ก้าพามาลุย rank 14ผมทุกคนครับฮะไม่ใช่ไอดีเราแต้มรถไม่เป็นไรโอ้โหไม่มีนกแต่ด้วยไอดีนี้ให้ตายเถอะสงสัยต้องไปเปย์แฟนอีกแล้วผมทุกคนครับ ปั๊บครั้งแรกพี่ก้าเอาโคโน่มาลงผมนะเมื่อกี้แอบไปซื้อพี่หมวยมาโคโน่ผมทุกคนครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอพี่ไอ้น้องฮะ ฟาร์มเลยผมวิ่งฟาร์มผมนะนานๆจะเอาโคโน่มาเล่นครับผมเปิดวิ่งสักหน่อยผมทุกคน ของจริงอยู่แล้วพี่หมวยบ่นไงแบบเฮ้ยพี่กรอบสีฟ้าๆมันยิงหนูอ่ะมันคือโคโน่พี่หมวยนะ เฮ้ยมีคนฮะ มีคนครับผมนะเอาไปแล้วหนึ่งหัวครับผมนะเละเละอย่างนี้เละ มาดิวะเจอกอซ่าพี่หน่อยไหมโอ้โหบังอาจมาฟาร์มของเราผมคุณนะครับ คอมมิตี้นะตี้สี่นะอย่าลืมนะ เฮ้ยเตี้ยมาอยู่ข้างหน้าผมนะเตี้ยมาอยู่ด้านหน้าฮะ โดนไปอีกหนึ่งโดนไปอีกหนึ่งครับผมทุกคนเจอโคโน่พี่ก้าไป มาอีกดิ มาอีกดิหมดตี้ครับผมทุกคนฮะอย่าซ่ามันมาก ทำไมคนมันเงียบจังวะ19คนไปอยู่ที่ไหนหมดนิ้วสาลงมา1-4แล้วนะ ข้างหน้าผมข้างหน้าฮะ ข้างหน้าเอาน็อกไปหนึ่งครับ เอาแล้วครับผมนะมาดิวะ เพื่ออยู่ข้างหน้าผมเพื่ออยู่ข้างหน้าผมนะเขามีเพื่อนชุบเลยครับมีเพื่อนชุบเลยครับผมนะ มาเลยครับผมต้นกล้า เอาดิครับผมนะมาดิน็อกไปหนึ่งครับ ยังไงดีครับผมจังหวะนี้ครับผมกระโดดเข้ามาเรียบร้อยผมเก็บออกจากเกมไปเลยครับฮะอย่าเฟี้ยวมันมากไอ้น้อง โอ้ยผมนะมีคนมาผมอุ๊ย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 เอาเรื่องเอาเรื่องว่ะต้องวิ่งขึ้นเนินผมนะเราต้องวิ่งขึ้นเนินครับผมนะ วิ่งขึ้นเนินครับผมวันนี้จังหวะนี้ครับผมนะมาดิมาดิ มาดิ มาดิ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  ไปพุ่มไม้เหรอพุ่มไม้เหรอพุ่มไม้เหรออุ๊ยอุ๊ย เอาดิเอาดิเจ็บนะ เจ็บนะเจ็บนะยังไงดีเจ็บนะ เจ็บนะเอาดิ1 รุม 2อุ้ยเอา <coughs> มันเข้าหัวผมแตกเลยบาวัน โหดเกินพอละแค่นี้แหละเล่นไอดีพี่หมวยอะไม่รอด ฮะบวกแต้มบวกยับบอกได้แค่นี้แต้มบวกยับโอ้โห68เป็นไงล่ะพวกเองเอ้ย silver 2โอเคมันนะก็สำหรับกิจกรรมใหม่ที่พี่ก้าวรีวิววันนี้ผมน้องๆน่าชอบนะใครที่ว่าแบบว่ากำลังหาเงินที่จะเติมเพชรอยู่ว่ากิจกรรมนี้มันคุ้มนะผมและมันรับโบนัสสูงสุดถึง 15,000 เพชรพี่ก้าอธิบายไปเข้าใจหรือเปล่านะครับผม ผมว่าน่าจะเข้าใจผมอธิบายแบบง่ายๆเลยนะแบบเป็นภาษาเป็นกันเองเลยเป็นภาษาพูดเลยอ่ะไม่ได้เป็นภาษาอ่านนะน้องๆน่าเข้าใจเพราะพี่ก้าทำความเข้าใจเกี่ยวกับกิจกรรมมาก่อนที่จะมารีวิวนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับผมวันนี้พี่ก้าต้องขอตัวกราบลาทุกคนไปแล้วเพียงแค่นี้นะครับผมนะวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ